มันก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับเพียงแค่ว่าจังหวะของใครจะ มีโอกาสมากกว่ากันแค่นั้นเองนะครับ เป็นลูกได้ของทีมสอบสวนครับ สอบสวนอุดร แล้วครับลุยขึ้นมาตอนนี้บุกอย่างหนักต้องลุยอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ มี29นะครับพนักงานสอบสวน ยัง3-1นะครับคู่ชิงชนะเลิศ ในรายการยุติธรรมอุดรธานีครับครั้ง ที่1ปี 2023 นะครับณสนามกีฬากลาง